หลายครั้งคงคิดว่า ทุกสิ่งในโลกนี้คงไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ดังเช่นต้นไม้ที่เรากำลังมองอยู่ณเบื้องหน้านี้ ชูช่อ เขียวสดใส งดงามตายิ่งนัก แต่วันหนึ่ง อาจจะโรยรา เหี่ยวเฉาไป ชีวิตของคนเราไม่อาจจะอยู่บนความสุขเสมอไป ไม่อาจจะอยู่บนความสดใสตลอดไป ย่อมมีวันที่จะร่วงโรย เหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลานะคะ เช่นนั้นแล้ว ปัจจุบันเรามีสุขเช่นไร เราควรจะเต็มอิ่มกับความสุขเช่นนั้นให้มากที่สุด หากแม้นความสุขของเราไม่เบียดเบียนใคร เป็นความสุขที่สดใส เป็นความสุขที่อิ่มเอิบ เป็นความสุขที่ปรีดา เป็นความสุขที่ทุกคนเห็นค่า เราควรรักษาความสุขนั้นตลอดไปนะคะ